ครับก็ มาต่อกันใน part ที่2นะครับ ใน part ที่แล้ว จบไปแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยนะครับ memory เต็ม <laughs> บันทึกอยู่ดีๆ ดับไปเลยนะครับเพราะว่า memory เต็มคราวนี้มาต่อที่ part 2ครับ ใน part นี้ก็จะมาบอก ราคากันนะครับว่า ใช้งบประมาณไป ผมหมดไปกี่บาทแล้วนะครับ กับงานนี้นะครับ ก็ นี่ครับผมได้จดตามรายการมา เอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะ บอกให้ฟังทีละรายการครับ ก็เริ่มจากแผงเลยนะครับ แผงโซล่าเซลล์150 วัตต์ 150 วัตต์นะครับ 1,100 บาทนะครับ ราคาที่บอกนี่คือจะรวมค่าส่งไปแล้วนะครับ 1,100 บาทจากจีนนะครับ 150 วัตต์ ต่อมาก็จะเป็น charger นะครับ ไล่ลงมาตามสายเลยนะครับ charger อยู่ที่เสา charger จะเป็น 30 แอมป์151 บาทนะครับ ออกจาก charger ก็จะเป็นแบตเป็น Panasonic นะครับ นี่ครับ เป็น Panasonic 45 แอมป์นะครับ รุ่น อะไร 5050 อะไรเนี่ยจำไม่ได้นะครับ แต่ รุ่นมัน 50 นะครับ ไม่ใช่ 50 แอมป์นะครับ รุ่นมัน 50 แต่ ความจุของมันน่ะจะเป็น 45 แอมป์นะครับ เราต้องสังเกต manual ศึกษาให้ดีนะครับ เวลาซื้อแบตเห็นตัวเลข 50 แล้วคิดว่ามัน 50 แอมป์เนี่ยไม่ใช่นะครับ เห็นตัวเลข 100 อย่างเงี้ยที่จริงมันอาจจะ 80 แอมป์นะครับ ต้องศึกษา คู่มือ manual มันให้ดีนะครับ ตัวนี้จะเป็น 45 แอมป์ราคา 1,343 นะครับ รวมส่งแล้ว นะครับ ออกจากแบตเตอรี่ก็จะเป็นพัดลม เนี่ย559 บาทนะครับ เป็น 16 นิ้วนะครับ 559 บาทรวมส่งแล้ว ส่วนตัว volume ปรับความเร็วก็ประมาณ 80 บาทนะครับ ตัวนี้จำไม่ได้แล้ว แต่ประมาณนี้ครับไม่เกิน100แล้วก็จะมีหลอดไฟนะครับหลอดไฟ นี่นะครับหลอดไฟ ลักษณะนี้นะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์ หลอดหนึ่ง 90 บาทนะครับ ผมซื้อ 2 หลอด ก็ตกที่ 180 นะครับ ก็ชุดนี้ มีแผง charger แบตพัดลมหลอดนะครับ ชุดนี้ 3,300 นี่ครับ 3,333 บาทนะครับ สำหรับชุดนี้ ยังไม่รวมชุดทีวีนะครับ ทีนี้มาดูชุดทีวีมีอะไรบ้างครับ ชุดทีวีก็จะมี 1 จอนะครับ จอ 800 บาทนะครับ เป็นจอ กี่นิ้วไม่รู้จำไม่ได้แล้ว น่าจะเกิน 19 อยู่นะ จำไม่ได้ว่ากี่นิ้วนะครับ แต่ก็ใหญ่ใหญ่พอดูนะครับ เกิน19อยู่หรอก20 21ประมาณนี้หรือเปล่า ซื้อมือสองนะครับ เป็นมือสอง800 บาทนะครับ แล้วก็จะมีกล่อง PSI นะครับ กล่องรับสัญญาณ PSI S4 นะครับ 579 บาท สายแปลงสัญญาณไฮดิฟเป็น VGA 121 บาท ลำโพงคอม 142 บาท สายอากาศ 150 บาทนะครับ สายอากาศพร้อมหนวดกุ้งนะครับ ก็ชุดทีวีนี่ก็จะ รวมเบ็ดเสร็จก็ชุดทีวีก็จะตกที่ 1,792 บาทนะครับ แต่ถ้ารวม 2 ชุดรวมกันนะครับ ชุด พัดลมแบตแล้วก็มารวมกับทีวีก็จะเป็น 5,125 บาทนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ทางด้านนอกปั๊มน้ำ 12 โวลต์ที่ ผมเคย รีวิวไปเมื่อ น่าจะเป็น คลิป 2-3 คลิปก่อนนะครับ รีวิวปั๊มน้ำ 12 โวลต์ตัวนั้น 1,100 บาทนะครับ ถ้ารวมปั๊มน้ำก็จะเป็นประมาณ 6,200 นะครับ นี่นะครับชุดนี้ ครับผมครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ